สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนำค่ะ <laughs> สวัสดีทุกมื้อทุกมื้อเนาะนะคะ อยากนั่งคุยคือเก่านั่นล่ะค่ะนะคะอย่าว่าพลอยนิสาเด้อค่ะนะคะ อยากนั่งคุยพลอยนิสาบ่มีภาพบ่มีอีหยังทั้งนั้นนะคะ คุยอย่างเดียว แล้วที่นี่พลอยก็เบิงตามภาพนี่แหละนะคะ เบิงตามภาพ เบิงตามรูป เบิงตามคลิป เบิงตามอีหยังนี่แหละแล้วพลอยก็เอามาเว้านะคะ มาเว้าก็มาเว้าเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงที่น้องเขามีจิตใจเขาดีเอื้ออาทรนะคะ ดังแล้วก็บ่ลืมโตนะคะพลอยก็ขอเว้าตรงๆตีละเนาะน้องลาเขานะคะน้องลาอุ๋งอิ๋งเขาดังแล้วเขาก็บ่ลืมโตนะคะเมื่อวานนี้ <coughs> น้องนะคะธิดาลาวนะคะ นักร้องเด็กน้อยยังเด็กน้อยอยู่เลยเนาะใส่เสื้อผ้ากับประมาณไซส์ S นะคะ ยังตัวน้อยๆอยู่เนาะน้องลาอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เอาเสื้อผ้าเก่าๆเพิ่นน่ะให้นะคะน้องก็ดีใจหลายหลายก็เจอกันเขาก็แบบว่าดีใจอะทุกคนต้องดีใจเนาะนะคะนี่แหละเขาดังน้องลานะคะน้องลาเขาดังแล้วนะคะน้องลาอุ๋งอิ๋งเพิ่นดังแล้วเพิ่นบ่ลืมโตเห็นบ่เพิ่นบ่ลืมโตแล้วเพิ่นบ่ว่าไผผู้ใดพี่พ่อเห็นนะนักร้องคนไหนก็ตามแต่อยู่ตามวง อยากจะร้องอยากจะฮ้องเพลงก็อยากร้องเพลงคู่กับพี่อุ๋งอิ๋ง <laughs> จะว่าจังซี่ทุกคนเลยค่ะอยากเจอ อยากฮ้องเพลงนำแล้วก็อยากเจอพี่อุ๋งอิ๋งว่าแต่อยากเห็นอยากฮ้องเพลงบนเวทีนำประมาณนี้นะคะ เราที่น้องคนนี้นะคะธิดาลาวนะคะเพิ่นก็มีเห็นเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นก็มีผลงานเพลงก็แบบว่าเอิ้นอีหยังนะเอิ้นก๊อปปี้เนาะบ่แม่นก๊อปปี้ค่ะเอิ้นอีหยังนะเอิ้นแบบว่าเอาเพลงอย่างนะเพลงที่หอบฝันข้ามโขงพี่พอเห็นเนาะฮ้องดีค่ะเขาฮ้องดีอยู่นะคะฮ้องดีอยู่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะนะคะ แต่ว่าต่อไปอนาคตก็สิไกลนะคะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอวยพรให้นะคะ ขอให้ดังแต่ก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ดังนะคะ ถ้าดังแล้วก็อย่าลืมเด้อนะคะ อย่าลืมผู้มีพระคุณ เราอย่าลืมครูบาอาจารย์ อย่าลืมมีผู้มีพระคุณจังซี่นะคะ เหมือนน้องนะคะน้องหลาน้องหลาอุ๋งอิ๋งเพิ่นบ่เคยลืมค่ะนะคะ2 ปีกว่าๆเพิ่นมาอยู่ตรงนี้เขามีทุกอย่าง มีทั้งบ้านมีทั้งรถนะคะ แล้วก็หน้าตาก็สวยขึ้นนะคะ แต่ก่อนม้าก็ตัวดำ <laughs> ตัวดำๆตัวน้อยๆนะคะ แต่ก่อนนี้นะคะห้องขึ้นเวทีก็ยังฮ้องเพลง แบบว่ายังบ่ค่อยดีเท่าใดแต่ตอนนี้เก่งจังเลยนะคะ นี่แหละนะคะน้องหลานะคะน้องหลาอุ๋งอิ๋งนี่คือชีวิตของน้องหลาของชีวิตจริงของเขานะคะ น้องหลาเขาก็ลำบากนะคะที่ว่าแต่ก่อนมาแรกๆก็ยังไปรถอยู่คือเก่านะคะ ยังไปรถบัสคันใหญ่ๆนะคะ ไปนำกันเพิ่นก็บ่เคยเว้าบ่เคยท้อนอนอยู่ข้างใต้ข้างล่างเวทียังก็บ่เคยท้อจนมาหลังๆก็ได้รถตู้นะคะได้ รถตู้ก็เป็นของบอสก่อนแต่ก่อนเนาะเป็นของบอสโจก่อนนะคะให้เอามาใส่เนาะพอมาใส่แล้วตอนนี้น้องลาก็ซื้อเองนะคะซื้อเองซื้อรถซื้ออย่างเป็นของตัวเองตอนนี้นะคะมีทั้งรถมีทั้งบ้านนะคะ น้องเขาบ่ลืมนะคะเขาบ่ลืมพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาเป็นแบบเป็นกันเองหมดเสมอต้นเสมอปลายพี่พลอยเห็น พอเวลาจะเดินทางอ้าวอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วโอ้ยพากันแลนหาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งพี่ยังก็เห็นขนมหวาน <laughs> เห็นน้องอุ๋งอิ๋งพี่ยังก็เห็นขนมหวานนะคะนู่นแต่ก่อนเนี่ยพี่พลอยก็เคยเข้าไปหาหลังเวทีเลยแล้วนะคะ <laughs> มุดเข้าไปหลังเวทีเนี่ยไปก็มีเขาพาเข้าไปนะมีคนพาเข้าไปเนาะก็ไปเลยอยากเห็นเนาะนะคะไปเลยแล้วพลอยไม่เคยสนใจเลยพลอยเคยเข้าไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งน้องเขาสองครั้งนะ พอไปเห็นก็ไปเห็นหลังเวทีเขาอ๋อเนาะเขาก็แบบว่าเขาก็มีแบบว่า ดีน่ะนะคะแล้วก็เห็นน้องอุ๋งอิ๋งทางเห็นยังเลยล่ะเห็นอยู่สองครั้งค่ะครั้งที่สองก็เห็นตอนกำลังนั่นแหละอยู่ที่ว่าพี่พลอยเคยไปเบิ่งนั่นแหละนะคะสองครั้ง นั่นๆเลยนะคะหน้าเวทีเลยล่ะนะคะ <laughs> นะคะก็โอเคค่ะนะคะ ก็แต่ว่าจักว่าวันที่19 20นี่สิเดินสายเขามากรุงเทพแล้วอะมาไก่พี่พลอยอยู่เลยเนี่ยนะคะแต่ว่าพี่พลอยไปบ่ได้บอกอีตรงๆเลยว่าไปบ่ได้แต่ว่าพี่พลอยก็ซื้อบัตรเข้ากลุ่มไปแล้วล่ะนะคะ19 20พี่พลอยซื้อบัตรเข้ากลุ่มไปนะคะพี่พลอยเข้าไปในเพจของบอสโจนะคะเข้าไปในเพจของบอสโจนะคะ ในเพจของสาวน้อยนะคะสาวน้อยนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะพี่พลอยเข้าไปในนั้นแล้วก็มีหมายเลขบัญชีของบอสโจเนาะนะคะพี่พลอยก็เข้าเรียบร้อยพอเข้าไปแล้วเขาก็บอกให้เฮ็ดแบบว่าขอที่อยู่ขอชื่อนามสกุลที่อยู่ตำบลอำเภอจังหวัดอหย่างประมาณนี้พลอยก็ให้ไปเมิดเลยนะคะแล้วที่นี่ก็เข้ากลุ่มแล้วนะคะเข้ากลุ่มแล้วพี่พลอยก็ไปอยู่ในกลุ่มแล้วนะคะ2 มื้อนะคะวันที่19 20บัตร234นะคะ234 บาทนะคะพี่พลอยก็เข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละพี่พลอยก็จะไปจังซี่แหละเนาะนะคะก็จะไปจังซี่แหละไปแบบนี้แหละนะคะพอดีพี่พลอยก็เลยที่แรกพี่พลอยก็เลยพลอยฮู้จักแต่ว่าแบบสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนะพลอยก็เลยเข้าไปทางคุณนะคะ แล้วที่นี่เพจของแม่อุ๋งอิ๋งพลอยก็เป็นหมู่กันเรียบร้อยแล้วนะคะก็บ่เป็นหยังเนาะนะคะก็อยู่นำกันวงเดียวกันอยู่แล้วนะคะพลอยเข้าไปคุยนะคะที่ว่าพลอยคุยคุยคุยแล้วพลอยก็เบิ่งวิดีโอไปนำเนี่ยที่พลอยเอามาคุยเนี่ยพี่พลอยกดให้ทุกช่องค่ะนะคะเราหลายช่องนะคะ FC ของน้องหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยหลายช่องเลยนะคะ FC ของน้องหลาเนี่ยนะคะเขามาทักทายพลอยบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะเขาว่าเขาเป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเขาว่าโอ้ยก็ขอบคุณเขาหลายนะคะตอนนี้พลอยก็เริ่มมีหมู่ มีหมู่เป็น FC ของน้องนะคะ เป็น FC ของน้อง น้องหล่าอุ๋งอิ๋งนะ เข้ามาทักทายพลอยนะคะ อุ้ยก็ขอบคุณเขาหลายๆนะคะ เพราะว่าพลอยทำคลิปไป พลอยก็นั่งเว้าแบบนี้ พลอยสินั่งเว้าแบบนี้เด้อจ้านะคะ พลอยสินั่งเว้าแบบนี้ แต่ว่าพลอยบ่มีภาพ บ่มีหยังทั้งนั้น พลอยบ่เอาภาพ บ่เอาหยังทั้งนั้น พลอยอยากเล่าซื่อๆนะคะ ว่าเล่าตามความจริงที่ว่าพลอยเข้าไปเบิ่งแทบทุกช่องทุกช่อง ช่องไหนก็โอ้ยน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องไหนก็น้องอุ๋งอิ๋งนะ ช่องไหนที่มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาพลอยกดหมดเลยนะคะ พลอยเข้าไปเบิ่งเสร็จแล้วพลอยกดหมดเลยนะคะ กดถูกใจ กดอีหยังประมาณคอมเมนต์หมดเลยนะคะ พลอยก็ให้กำลังใจเขา แล้วเขาก็กลับมาให้พลอยกำลังใจพลอยค่ะนะคะ แต่เขาบ่กลับพลอยก็บ่ได้ว่าเนาะ เพราะว่าช่องเพิ่นก็เป็นช่องใหญ่ แล้วเพิ่นก็เป็น FC ของน้องเนาะ แต่เขากลับมาหาพลอยเด้อค่ะ เขาก็ว่า FC นะคะ FC น้องนะคะ FC ออ ว่าซั่นเด้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อุ้ยก็ขอบคุณเขาหลายนะคะ พลอยก็บ่มีหยังมากมายดอกนะคะ พลอยเว้าออกมา พลอยก็เว้าจากความจริงใจของพลอยนะคะ นี่แหละนะคะ น้องอยู่ช่องไหนพลอยกดให้หมดนะคะ ไปหมดนะคะ ทุกช่องนะคะ พลอยบ่เลือกเลยนะคะ พลอยไปบ่เลือกเลยนะคะ แล้วพลอยก็บ่หวังนะคะ บ่หวังว่าเขาสิกลับมาหาเราบ่หรือบ่ นี่พลอยบ่หวังตรงนี้นะคะ พลอยทำหน้าที่ของพลอยนะคะ ลงคลิปไป พลอยสิเว้าไปแบบนี้นะคะ สิเว้าแบบไหน แต่ว่าพลอยก็บ่ได้เว้าซ้ำดอกเนาะนะคะ พลอยก็เว้าแบบนี้ ตามที่ว่าพลอยเบิ่ง ว่าเบิ่งในคลิปของคนนู้นเบิ่งคนนี้ว่าน้องเขาเป็นจั่งซี้อีหลี มื้อนี้น้องเขาก็มาซ้อมเข้าสำนักงาน แล้วก็ไปซ้อมเนาะนะคะ เข้าสำนักงานเพชรบ้านแพงเนาะ แล้วเดี๋ยวน้องเขาตอนแลงๆ รู้สึกว่าน้องมีงานนะคะ มื้อนี้งานรู้สึกว่ามีกลุ่มปิดเด้อค่ะนะคะ แต่ว่าพลอยบ่ได้ซื้อ พลอยซื้อแค่สองมื้อนะคะ 19 กับ 20 ก่อนนะคะ ต่อไปพลอยก็สิแบบนี้แหละนะคะ ไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะนะคะ แล้วพลอยก็สิเข้ากลุ่มเข้าหยังแบบนี้แหละเนาะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนเด้อจ้านะคะ พลอยก็นั่งเว้าที่อย่าว่าพลอยเด้อค่ะนะคะ พลอยกับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งคนหนึ่งคือกันค่ะ สวัสดีค่ะ